สู้เด้อ น้องอย่าเพ้ออย่าหวั่น สู้ด้วยกัน น้องนั้นเป็นกำลังใจ
พระผู้คอยเมตตาปวงประชาได้สนเถิง บารมีเจ้าผู้ใสเลิงเลิง ความกังกลางเคืองเถิงเก้าเกศา ปวงพระสงฆ์ผู้ทรงคุณค่า เปี่ยมล้นบุญญาผู้พระราชถาพร สอนธรรมน้อมนำปวงชนสถิตวางกลางกมลสาธุชนทั่วแดนดอน ศรัทธาก้มประนมกรน้อมจิตตังสังวรตามคำสอนบอกสอนคลาย
กลิ่นพระธรรมหอมหวนชักเชยชวนควรคำนึง ท่านเจ้าคุณรวมฤทัยเป็นหนึ่ง ศูนย์กลางที่พึ่งติดตรึงตราใจ